เริ่มยกแรกครับดูกันเลยครับหลายคนคงจำกันได้ดีครับการชกไฟนี้ เรียกว่าเป็นไฟที่ ที่สุดแห่งคำว่าช็อกโลกอีกหนึ่งไฟครับช็อกโลกอย่างไรครับดูกันต่อครับ ติดตามกันครับไฟนี้ในวันนั้นนี่ สมานเดินทางไปชิงแชมป์โลกในฐานะที่เป็นโอ้มวยรองบ่อนนะครับ ในวงพนันมุมพนันที่สหรัฐอเมริกาวันนั้นให้อุมเบโตกอนซาเลสเป็นต่อถึง สิบเจ็ดหนึ่ง นะครับ เรียกว่า เป็นต่อหลายช่วงตัวครับแทบจะไม่เห็นฝุ่นก็ว่าได้ครับ เรียกกันง่ายๆว่า สั่งสมานไปต่ออายุว่ากันอย่างนั้นครับแต่ว่าทีมงานของสมานครับซึ่งนำไปโดยบิ๊กอึ่งครับคุณสะสมภพศรีสมวงศ์นะครับรวมถึง เสียจิวนะครับสุชาติธีรวุฒิชูวงศ์หัวหน้าคณะสจาตุรงค์เนี่ยครับรวมถึงชาลส์แอตกินสันครับซึ่งเป็นพี่เป็นเทรนเนอร์อยู่ที่มุมนะครับก็มีความมั่นใจครับว่าสมาน มีโอกาสชนะครับ ยกแรกเดินเข้าหาครับสมานอยู่ในชุดกางเกงสีขาวแถบแดงนะครับปักตราการบินไทย อยู่ที่ด้านหน้ากางเกงครับส่วนกอนซาเลสนี่กางเกงสีเหลืองคาดดำนี่ครับโดนขวาสมานไปหมัดหนึ่งแล้ว กอนซาเลสนี่เป็น มวยประเภทบูดุดันครับ ทรหดเปิดหน้าแรกชอบแลกชอบลุยครับ เรียกว่าประเภทพันดุครับ ในวันนั้นนี่ก็อายุอานามมากขึ้นวันนั้นอายุ ยี่สิบเก้า นะครับสำหรับกอนซาเลส ปีนี้ก็ ห้าสิบสาม แล้วนะครับขณะที่สมานปีนั้นอายุวันนั้นอายุ ยี่สิบห้า ครับเบญจเพสพอดีเลยครับ วันนี้นี่อายุ สี่สิบเก้า นะครับสำหรับสมานสจตุรงค์ ก่อนหน้าไฟนี้นี่สมานเคยมีโอกาสชิงแชมป์โลกมาแล้วหนึ่งไฟนะครับ บินไปชิงแชมป์โลกกับในรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์นะครับกับริคาโดโลเปสที่เม็กซิโกแล้วก็โดนน็อกมาแค่ยกสองครับ นี่เป็นการได้ชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งของสมานสจตุรงค์นะครับ
まあ、本拠地として戦っているというメキシカンのウンベルト・ゴンサレス。
กอนซาเลสตัดซ้ายลำตัวไปหมัดหนึ่งครับ
だいいちラウンドもうすでににふん以上過ぎていますが、まあ、ここまでどうですか、両者。
เปิดออกมาในสมานเปิดเกมเดินก่อนเลยนะครับ เอาละครับแลกกันสมานนี่เป็นประเภทกำปั้นไปเดินเลยจะโดนขวากอนซาเลสเข้าไปแล้วครับ ขาสั่นครับโอ้แฟนๆในเอกวุฒใน The Great Western Forum วันนั้นนี่ ปรบมือกันเกลียวกราวนี่คือถือเป็นถิ่นของกอนซาเลสก็ว่าได้ครับ ในช่วงหลังๆก่อนหน้าไฟนี้นี่กอนซาเลสชกที่นี่บ่อยครับเอาละครับลุย ตอนสมานเข้าเชือก ต้องถอยเหมือนกันครับสมาน เจอลูกบูลูกดุดันของกอนซาเลสก็ไปยิงซ้าย ปลายยกที่หนึ่งนะครับ
いい感じで立ち上がりました。チャンピオンのウンベルト・ゴンサレス。
กอนซาเลสนั้นผ่านไฟโหดโหดหินหินมามากมายครับ เรียกว่าการผ่านมวยนี่ระดับสิงห์เหนือเสือใต้เสือสิงห์กระทิงแรดในรุ่นเดียวกันนี่
長者のスイッチヒッターチャンピオン。ゴングです。
เจอมาเกือบหมดแล้วครับหมดยกที่หนึ่ง
だいいちラウンド終了しました。さあだいにラ
ทำศึกประวัติศาสตร์กับไมเคิลคาบาฮานถึงสามครั้งนะครับกอนซาเลสนี่ได้แชมป์สมัยแรกนะครับ ด้วยการบุกไปชนะลียุนวูถึงเกาหลีใต้นะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับบุกไปชนะคะแนน อย่างเป็นเอกฉันท์นะครับหลังจากนั้น ป้องกันแชมป์โลกได้เจ็ดครั้งครับ อ้าวโอ้โหโดนเข้าไปแล้วครับโอ้กำลังก้มดูข้อมูลอยู่ดีๆครับสมาน สวนลูกเดชกอนซาเลสหงายท้องกันไปแล้วครับนับครับกรรมการบนเวทีวันนั้นลูฟิลิปโป้ครับ เอาละครับสมานได้นับก่อนแล้วครับแต่ว่า ก็เหมือนกึ่งเสียหลักกึ่งโดนนะครับกอนซาเลสหงายท้องลงไปครับมาเรียกเสียงฮือฮา จากแฟนมวยในสังเวียนเดอะฟอรัมวันนั้นได้พอสมควรครับ สมานเปิดเกมเลยครับ เจออ่าได้นับไปแล้วครับยกสองเท่านั้น กลับมาว่ากันที่เรื่องของกอนซาเลสกันต่อครับกอนซาเลสนี่ ได้แชมป์สมัยแรกนะครับ ป้องกันเอาไว้ได้ห้าครั้งนะครับก็ไปก็ป้องกันเอาไว้ได้ห้าครั้งป้องกันครั้งที่หกนี่ไป พลิกล็อกแพ้โรนัลโดปาสกัวแบบสำเพ็งไหมครับ แพ้อย่างเหลือเชื่อนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็กลับมาเป็นแชมป์สมัยที่สองครับเอาชนะเมลชอร์คอปคาสโตแล้วก็หลังจากนั้นก็ป้องกันตำแหน่งมาได้เรื่อยๆครับมีหนึ่งในนั้นคือการน็อกนภาเกียรติวันชัยของเราด้วยนะครับ น็อกเจ้าจิ๋วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนี่ มาเปิดศึก super fight กับไมเคิลคาบาฮานครับไฟภาคแรกนั้นแพ้ น็อกไปในยกที่เจ็ดแบบสุดมันเลยนะครับ ไฟคลาสสิกของเราก็เคยเอามา ย้อนรำลึกกันไปแล้วครับไฟคาบาฮานกับกอนซาเลสภาคแรกนะครับ หลังจากนั้นก็ ชิงคืนมาได้ครับโดยการแก้มือเอาชนะคะแนนไมเคิลคาบาฮาน ได้นะครับในปีถัดมาครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ป้องกันตำแหน่ง มาได้อีกหลายครั้งครับรวมถึงชนะย้ำแค้นไมเคิลคาบาฮานอีกครั้งด้วยนะครับ แล้วก็จนมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ไฟต์นี้นะครับ เรียกว่าเป็น ถ้าพูดตาม เอ่อเขาเรียกอะไรครับตามภาษาตอนนั้นก็คือเรียกไปต่ออายุก็ว่าได้ครับเพราะสมานนี่ no name เหลือเกินครับในเวทีโลกชั่วโมงนั้นแถมยังเคย แพ้ริคาโดโลเปสแบบง่ายดายเหลือเกินครับแค่ยกที่สองนะครับตอนนั้นก็ประสบการณ์ก็ค่อนข้างน้อยครับสมาน กอนซาเลสก็เรียกไปเหมือนเป็นการกึ่งกึ่งอุ่นเครื่องครับ ว่ากันอย่างนั้นแต่ว่าเป็นการป้องกันแชมป์โลกนะครับ ยกที่สองครับกำลังจะหมดแล้วครับปลายยก ได้นับไปนับหนึ่งแล้วนะครับสมาน แต่ว่ากอนซาเลสไม่มีอาการเท่าไหร่ครับขยับเข้าไป ยิงขวา กอนซาเลสลุยตุยลำตัวครับอ้าวมีหัวโขกกันแล้วครับสมานต้องคลำดูแผลครับ นี่นะครับซ้ายกับขวาเลยครับหัวพุ่งเข้าไปนี่ชนกันดูภาพช้าอีกทีครับนี่ครับ ขวาของสมาน